นะเอาตั้งใจนะว่าตาม
บุญทานที่ทำ
บุญทานที่ทำ
กลายเป็นข้าวน้ำ
กลายเป็นข้าวน้ำ
เครื่องทิพย์นานา
เครื่องทิพย์นานา
เป็นวิมานทอง
เป็นวิมานทอง
เรืองรองโสภา
เรืองรองโสภา
กับทั้งนางฟ้า
กับทั้งนางฟ้า
พันหนึ่งบริวาร
วันหนึ่งบริวาร
เครื่องทิพย์ครั้งนี้
เครื่องทิพย์ครั้งนี้
ส่งถึงชนนี
จนถึงชนนี
บิดาอย่านาน
บิดาอย่านาน
ถึงญาติทุกหมู่
ถึงญาติทุกหมู่
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
พ้นทุกข์อย่านาน
พ้นทุกข์อย่านาน
ได้วิมานทอง
ได้วิมานทอง
ฝูงเปรตทั้งหลาย
ฝูงเปรตทั้งหลาย
นรกอสุรกาย
นรกอสุรกาย
หมู่สัตว์ทั้งผอง
หมู่สัตว์ทั้งผอง
เต่าปลาปูหอย
ต่อปลาปูหอย
กุ้งน้อยเนืองนอง
อึ้งน้อยเนืองนอง
ตรงจ้างใจปอง
จงช่างใจปอง
รับเอาส่วนบุญ
รับเอาส่วนบุญ
สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่
สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่
ตัวเรานี้ไซ
ตัวเรานี้ไซ
ได้กระทำทารุณ
ได้กระทำทารุณ
ด้วยกายน้ำใจ
ด้วยกายน้ำใจ
ฝากไว้เป็นทุน
ฝากไว้เป็นทุน
รับเอาส่วนบุญ
รับเอาส่วนบุญ
อย่าเป็นเอ็นอย่าเป็นเวรกรรม
อย่าเป็นเวรกรรม
อินทราเทวา
อินทราเทวา
อีกทั้งพรหมา
อีกทั้งพรหมา
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พระอาทิตย์พระจันทร์
พระอาทิตย์พระจันทร์
พระอังคารพุธทัน
พระอังคารพุธทัน
พฤหัสบดี
พระฤหัสบดี
พระศุกร์พระเสาร์
พระศุกร์พระเสาร์
เทพเจ้าทั้งหลาย
เทพเจ้าทั้งหลาย
สิบสองราศี
สิบสองราศี
พระยมพระกาล
พระยมพระกาล
จตุโลกบาลทั้งสี่
จตุรบาลทั้งสี่
พุทธานาคี
พุทธานาคี
กินรีกินรา
กินรีกินรา
เทพเจ้าทั้งหลาย
เทพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหญิงทั้งชาย
ทั้งหญิงทั้งชาย
จงอนุโมทนา
จงอนุโมทนา
รับเอากุศล
รับบุญกุศล
ผลบุญนี้หนา
ผลบุญนี้หนา
ทั้งพระสุธา
ทั้งพระสุธา
คงคาวารี
คงคาวารี
เชื่อว่าสนใจ
เชื่อว่าสนใจ
ขอจงอย่าได้
ขอจงอย่าได้
ไปบังเกิดมี
ไปบังเกิดมี
ความยากอย่าได้เห็น
ความยากอย่าได้เห็น
ขอให้เป็นเศรษฐี
ขอให้เป็นเศรษฐี
คฤหัสบดี
คฤหัสบดี
มนตรีพระยา
มนตรีพระยา
คนพาลอย่าได้พบ
คนพาลอย่าได้พบ
ขอให้ประสบ
ขอให้ประสบ
คนมีปัญญา
คนมีปัญญา
เดชะกุศล
เดชะกุศล
ให้พ้นอสุรา
ให้พ้นอสุรา
ขอให้ตัวข้า
ขอให้ตัวข้า
พบพระศรีอริ ได้ฟังคำสอน
ได้ฟังคำสอน
จิตใจโอนอ่อน
จิตใจโอนอ่อน
สำเร็จอย่านาน
สำเร็จอย่านาน
ลุถึงเมืองแก้ว
รู้ถึงเมืองแก้ว
กล่าวแล้วนิพพาน
กล่าวแล้วนิพพาน
ดับชาติสังขาร
ดับชาติสังขาร
จากโลกโลกี
จากโลกโลกี
สาธุ
สาธุสา
สาธุ
ธุ สาธุ กราบพระ กราบพระ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
เนาะ